หากพูดถึงต้นตำรับยาแผนไทยยอดนิยมที่อยู่คู่คนไทยมามากกว่า หนึ่งร้อย ปี คงไม่มีใครไม่รู้จัก แบรนด์หมอมี บริษัทหมอมีจำกัด ก่อตั้งโดยคุณบุญมีเกษมสุวรรณ หรือที่รู้จักกันในนามหมอมี แต่เดิมนั้นหมอมีรับราชการในตำแหน่งผู้ปรุงยาหรือเภสัชกรอยู่ในโอสถศาลา เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ต่อมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด หมอมีได้ก่อตั้ง ห้างขายยาบุญมีดิสเปนซารี ณ ถนนกรุงเกษม เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายยาแผนโบราณที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศไทย เช่น ยานัด ยาอุทัย ยาตรีนิสิงเห และยาปัทวี ผลิตภัณฑ์ของหมอมีได้สืบทอดส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาจวบจนปัจจุบัน ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บริษัทหมอมีจำกัด ได้ขยายกิจการโดยสร้างโรงงานใหม่ขึ้นในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อพัฒนากระบวนการผลิตใหม่ให้ทันสมัย มีระบบปิดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากภายนอกเข้าสู่กระบวนการผลิต โดยบริษัทได้รับการรับรองมาตรฐาน การผลิตยาแผนโบราณตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตยา ฉบับปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และในปัจจุบัน บริษัทหมอมีจำกัดยังคงพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการผลิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวสู่การรับรองมาตรฐานการผลิตระดับสากลล่าสุด อย่าง จี เอ็ม พี อาเซียน ในอนาคตอันใกล้ ในส่วนของมาตรฐานการผลิต การปฏิบัติการในโรงงานหมอมีเป็นระบบปิด มีมาตรฐานควบคุมความสะอาดอย่างเข้มงวด ตามข้อกำหนดของ จี เอ็ม พี โดยพนักงานที่เข้าสู่ส่วนการผลิต ต้องสวมชุดปฏิบัติการที่มิดชิด เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากตัวพนักงาน และสิ่งปนเปื้อนจากภายนอกเข้าสู่กระบวนการผลิต มีระบบการควบคุมคุณภาพสินค้าทุกขั้นตอน ตั้งแต่การรับเข้า ตรวจสอบ และวิเคราะห์คุณภาพวัตถุดิบสมุนไพร บรรจุภัณฑ์ ควบคุมกระบวนการระหว่างการผลิต รวมถึงสินค้าสำเร็จรูป โดยผ่านการทดสอบและการวิเคราะห์ ทางห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ที่ได้มาตรฐาน โรงงานของหมอมีได้สนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด โดยมีการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อช่วยลดการใช้ไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้า เป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดคาร์บอนฟุตปรินท์ และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในการผลิตสินค้า บริษัทหมอมีมีระบบโลจิสติกส์ที่ครอบคลุมทั่วประเทศไทย มีระบบการขนส่งที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ รวมถึงมีแผนการขยายระบบขนส่ง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในตลาดอาเซียนในอนาคต
ปัจจุบันหมอมีมีผลิตภัณฑ์หลักอยู่ เจ็ด ผลิตภัณฑ์ประกอบด้วย ยานัด ยาอุทัย ยาปัทวี ยาตรีนิสิงเห เฟมินี ยาดมน้ำมีเฮิร์บ ยาน้ำแก้ไอสมุนไพรหมอมี
ยานัดหมอมี ผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อที่อยู่คู่กับบริษัทหมอมีมาอย่างยาวนาน เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างชื่อให้กับหมอมี และเป็นที่น่าเชื่อถือมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี ยานัดหมอมี มีระบบการผลิตด้วยเครื่องจักรทันสมัย ตั้งแต่กระบวนการโม่บด ร่อนผ่านแร่ง เพื่อคัดแยกสิ่งแปลกปลอม จนถึงการบรรจุใส่ขวด โดยมีกระบวนการตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย และได้มาตรฐานก่อนส่งถึงมือลูกค้า มีสรรพคุณในการบรรเทาอาการหวัด คัดจมูก ปวดศีรษะ แก้ริดสีดวงจมูก ยาอุทัยหมอมี เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่บ้านคนไทยมาอย่างยาวนาน จากอดีตจนปัจจุบัน ใช้ผสมน้ำดื่มให้ความสดชื่น มีสรรพคุณแก้ร้อนในกระหายน้ำ ช่วยบำรุงหัวใจ ยาอุทัยหมอมี เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากธรรมชาติ ประกอบด้วย น้ำลอยดอกกุหลาบ น้ำลอยดอกมะลิ และน้ำลอยดอกกระดังงา รวมถึงสมุนไพรอื่นๆ เช่น ฝาง หญ้าฝรั่น ผสมในถังผสมที่มีความปลอดภัยได้มาตรฐาน ก่อนเข้าสู่การบรรจุ โดยมีกระบวนการตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอนในการผลิตเช่นกัน ยาปัทวีหมอมี ยาสมุนไพรตำรับหลวงที่อยู่คู่คนไทยมากว่าร้อยปี เป็นยาสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ใช้นวดก่อนและหลังออกกำลังกาย เพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อย เคล็ดขัดยอก อีกหนึ่งสินค้าคุณภาพของหมอมี ยาปัทวีผลิตจากสมุนไพรหลักสามชนิดประกอบด้วย พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนู และไพล นำมาดองให้ได้ที่ตามเวลาที่กำหนด และนำไปผสมกับส่วนผสมอื่นๆ ก่อนจะตรวจสอบคุณภาพของตัวยา เมื่อคุณภาพผ่าน จึงจะนำเข้าสู่กระบวนการบรรจุต่อไป ยาตรีนิสิงเห ยาสำหรับสตรีที่ใช้บำรุงสุขภาพ ที่อยู่คู่หมอมีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ช่วยดูแลเรื่องภายในของผู้หญิง ปรับสมดุลของร่างกาย บรรเทาอาการปวดท้อง ให้ประจำเดือนมาปกติ เริ่มทานได้ตั้งแต่เข้าสู่วัยสาวเริ่มมีประจำเดือน จนถึงวัยหมดประจำเดือน หมอมีพิถีพิถันในการผลิต โดยคัดสมุนไพรกว่า สิบเก้า ชนิด นำไปผ่านการล้างและอบให้แห้ง คัดแยกสมุนไพรที่ไม่ได้คุณภาพออกก่อนจะนำไปบดหยาบ จากนั้นนำตัวยาที่ได้ไปหมักต่อเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สี่ เดือน เมื่อครบกำหนด นำตัวยาที่ดองได้ที่ไปผสมน้ำผึ้งตามสูตร ก่อนนำไปบรรจุด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยและได้มาตรฐาน เฟมินีเป็นยาสตรีน้องใหม่ของหมอมี ช่วยบำรุงเลือดให้มีสุขภาพดีจากภายใน แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ มีส่วนผสมสมุนไพรไทยและจีนกว่า สิบเก้า ชนิด ต้นตำรับจากหมอมี เฟมินีถูกพัฒนาขึ้นมาให้สามารถดื่มได้ง่าย มีกลิ่นหอม รสเปรี้ยวอมหวาน รวมถึงมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์แบบใหม่ ให้ผลิตภัณฑ์สามารถหยิบดื่มได้ง่าย รูปแบบทันสมัยเข้ากับสไตล์ผู้หญิงยุคใหม่ ในหนึ่งขวดดื่มได้หนึ่งวันพอดี ซึ่งเฟมินีเป็นผลิตภัณฑ์ที่แสดงให้เห็นว่าหมอมีไม่เคยหยุดนิ่ง และพร้อมพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้รองรับกับยุคสมัยทั้งรูปลักษณ์และคุณภาพตลอดเวลา
ยาดมน้ำมีเฮิร์บหมอมี ยาดมน้ำมีเฮิร์บ มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด แก้ลม แก้วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย ยาดมน้ำมีเฮิร์บ ผลิตจากสมุนไพรและวัตถุดิบที่ผ่านการคัดสรรอย่างดี เช่น น้ำมันยูคาลิปตัส น้ำมันระกำ เมนทอล การบูร พิมเสน เพื่อให้ได้สรรพคุณที่ดีและใช้ได้อย่างปลอดภัย อีกทั้งยังได้เพิ่มสาร white oil ที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิว นำมาผ่านกรรมวิธีที่ได้มาตรฐาน ตั้งแต่การชั่งและตวง การผสมวัตถุดิบ การตรวจสอบคุณภาพ และการบรรจุ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นไปตามข้อกำหนด จี เอ็ม พี ยาน้ำแก้ไอสมุนไพรหมอมี ยาน้ำสมุนไพรที่ช่วยบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ ทำให้ชุ่มคอ อีกหนึ่งสินค้าคุณภาพที่ประกอบไปด้วยสมุนไพรที่ให้ประโยชน์มากมาย เช่น มะขามป้อม ผลมะนาวดอง รากชะเอมเทศ ลูกสมอพิเภก ผลบ๊วย ผิวส้มจีน และลูกสมอไทย ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน
ตลอดระยะเวลามากกว่า หนึ่งร้อย ปี จนถึงปัจจุบัน แบรนด์หมอมียังคงมุ่งมั่นในเจตนารมณ์ที่ชัดเจน ในการเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการผลิต และจัดจำหน่ายยาสมุนไพรที่มีคุณภาพตลอดมา ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทุกผลิตภัณฑ์ของหมอมี ผ่านการผลิตและตรวจสอบให้อยู่ในมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับจาก อย. และผลิตตามข้อกำหนดของ จี เอ็ม พี บริษัทหมอมีจำกัดมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ต้นตำรับยาสมุนไพรตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนในยุคปัจจุบัน โดยยังคงความเป็นเอกลักษณ์และคุณค่าของสมุนไพรสูตรดั้งเดิมไว้ เราพร้อมที่จะเป็นผู้นำในการเผยแพร่สินค้าจากสมุนไพรสู่ตลาดอาเซียน ด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและเป็นเอกลักษณ์ของไทย เราเชื่อว่าสมุนไพรเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ดังนั้นเรามุ่งมั่นที่จะผลิตและพัฒนายาสมุนไพรที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน เพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริง หมอมี อยู่คู่คุณมากกว่า หนึ่งร้อย ปี